Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ มาเช็คพลังงานความรักของคุณกันนะคะ และความรู้สึกของเขาคนนั้นนะ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงบ้างนะคะ มีอะไรที่เขาอยากให้คุณรู้บ้างหรือเปล่า เราลองมาดูพร้อมกันนะคะ กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟด้วยนะ ไพ่หนึ่งดาบค่ะ Hierophant Justice ค่ะ ความรู้สึกผิดนะคะ สองใบนี้ไพ่ Hierophant กับไพ่ Justice ไพ่หนึ่งดาบนี่ก็เป็นไพ่ของความคิดได้นะคะ อ่า สามดาบ สี่ถ้วย ดูเหมือนเขากำลังคิดมากอยู่เนาะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเขากำลังคิดอะไร ห้าถ้วย สามถ้วย ควีนถือถ้วย สองถ้วยนะคะ สิบถ้วยค่ะ ใต้สำรับหนึ่งถ้วย พลังงานวันนี้นะคะ เรื่องราว ขออนุญาตขยับนิดนึง ก็รู้สึกว่าคนคนนี้กำลังอยู่ในจุดที่มีความคิดบางสิ่งบางอย่างที่กำลังอยากจะตัดสินใจหรือกำลังจะลงมือทำนะคะ กระทำการอะไรบางอย่าง แต่มันเป็นการ take action หรือมันเป็นการตัดสินใจที่เป็นไปในรูปแบบทิศทางที่ดีเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ซึ่งจากที่ก๊อฟดูไพ่ไล่เรียงมานะคะ ดูเหมือนจะแย่นะ แต่สุดท้ายแล้วมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบที่ดีขึ้น นั่นหมายความว่าคนคนนี้ คนที่คุณรัก คนที่คุณถามถึง ถ้าเรื่องราวของคุณนะคะ ในระยะเวลาที่ผ่านมาตลอดเวลาที่คุณคบกัน คนคนนี้นะคะ เคยทำผิดต่อคุณนะ หรือเคยทำให้คุณเสียใจสามดาบ ทำให้คุณวุ่นวายใจ ทำให้คุณรู้สึกนะคะ มีความเครียด มีความผิดหวังนะคะ ทำให้คุณเสียน้ำตา ทำให้คุณร้องไห้ หรือบางครั้งเขาเป็นคนที่อาจจะติดเพื่อนติดฝูงนะคะ ชอบเที่ยว ชอบกิน ชอบดื่ม ชอบสังสรรค์ ชอบเฮฮาปาร์ตี้ ชอบออกสังคมนะคะ หรือบางครั้งอาจจะทำเสมือนกับว่า เหมือนจะเทคุณน่ะ เหมือนจะทิ้งคุณ เหมือนจะเทคุณ เห็นไหมคะว่าผู้หญิงเทถ้วยใบนี้ก็เหมือนกับอยากจะเทความรักนี้ทิ้ง หรือพยายามที่จะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจไม่เว้นแต่ละวัน นะ พยายามที่จะทำร้ายจิตใจทำลายน้ำใจคุณมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม ในเรื่องราวใดก็ตามที่เขาเคยทำผิดต่อคุณ คนคนนี้กำลังจะเด็ดขาดกับตัวเอง ไพ่หนึ่งดาบเหมือนเขาตัดสินใจอะไรบางอย่างเด็ดขาดแล้ว เพราะเขาได้เรียนรู้ เขาได้บทเรียน เขาได้มีอะไรบางสิ่งบางอย่างประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เขาเคยทำกับคุณน่ะ เหมือนเขาได้มี มีความรู้สึกนึกคิดสำนึกผิดขึ้นมาแล้วว่า มัน มันทำให้คุณต้องเจ็บปวดเสียใจชอกช้ำระกำอุรากับเขามากขนาดไหน ในขณะที่เขายังคงนิ่งดูดายอยู่แบบนี้ต่อไปนะคะ เหมือนคนคนนี้มาคิดได้อะ มาคิดได้ในวันที่เขารู้สึกว่าเขาทำกับคุณมากเกินไปแล้วนะ เขาทำร้ายจิตใจคุณมากเกินไปแล้วนะ แล้วตัวเขาเองเริ่มกลับมาคิดกลับมาทบทวน บางคนอาจจะเป็นคนที่บ้างานก็ได้นะ บ้าแต่งานทำ ทำแต่งานหาแต่เงินจนบางครั้งไม่มีเวลาให้คุณ และบางคนเขาอาจจะมัวแต่ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างทุกคนยกเว้นคุณหรือให้ความสำคัญกับมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย ที่ทำให้คุณกับเขาอาจจะเกิดความรู้สึกแย่ๆต่อกันนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนคนคนเนี้ยกำลังเตรียมตัวที่จะวางมือกับอะไรก็ตามที่เป็นพลังงานลบๆด้านมืดใน ในตัวเขาในอุปนิสัยของเขาอะค่ะ นิสัยด้านมืด นิสัยไม่ดี นิสัยที่แย่ๆ คำพูด การกระทำอะไรก็ตามแต่ทุกอย่าง การแสดงออกที่เขาทำร้ายจิตใจคุณน่ะ เหมือนตอนนี้เวลาเนี้ยคนคนนี้ได้เรียนรู้แล้วว่าเขาผิดจริงๆ เขาทำผิดจริงๆ แล้วสิ่งเหล่านั้นมันยิ่งบ่อนทำลาย ทำให้คุณกับเขาความสัมพันธ์มันยิ่งแย่ลงไปเข้าไปกันใหญ่เลย แล้วเขามารู้ใจตัวเองก็คือเขาก็ยังรักคุณน่ะ เขาทำร้ายจิตใจคุณแทบเป็นแทบตาย แต่เหมือนเขามารู้ใจตัวเองว่าเขาทำร้ายคุณ ทำให้คุณเจ็บ ทำให้คุณปวด แต่เขาก็เลิกรักคุณไม่ได้ นึกออกไหม เขาก็ยังคงมองคุณเป็นคู่ชีวิต ยังมองคุณเป็นแฟน ยังมองคุณเป็นคนรัก ยังมองคุณเป็นครอบครัว เขาก็ยังรักอะ ยังไงเขาก็ยังคงรักคุณน่ะ ไพ่ดอกบัวอยู่ในถ้วย ยังคง ยังคงเทิดทูนบูชาความรักครั้งนี้อยู่ แล้วไฉนทำไมเขาถึงต้องทำร้ายจิตใจคุณด้วยอะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาเอากลับไปคิด หนึ่งดาบคือการคิดคือการตัดสินใจนะคะ ที่เขากำลังเด็ดขาดกับตัวเองแล้วว่าพอกันทีเนาะกับนิสัยเดิมๆ ถึงเวลาสักทีนะที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว เขาจะมัวมาใช้ชีวิตนะคะ หาความสุขให้กับตัวเอง เอาความรู้สึกตัวเองอยู่เป็น เป็นจุดศูนย์กลางจักรวาลไม่ได้แล้ว ให้คุณยอมรับให้คุณผิดหวังเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คุณก็ทนทน บางคนก็ทนอยู่กับเขาเนาะนะคะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าโอเค คุณเริ่มรู้สึกว่าถ้ามันไปต่อกันไม่ได้จริงๆ คุณก็อาจจะต้องปล่อยถ้วยใบนี้ให้มันหลุดลอยไป แต่ในใจคุณก็ยังคงมีความหวังว่าวันใดวันหนึ่งอนาคตข้างหน้ามันอาจจะดีขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งคนคนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของการที่จะเด็ดขาดกับความคิดกับการกระทำของตัวเองแล้วว่าพอกันทีกับนิสัยเดิมๆ ต้องพอแล้ว ต้องหยุดแล้ว หยุดเที่ยว หยุดกิน หยุดเฮฮาปาร์ตี้ หยุดฟังคนอื่น หยุดให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากกว่าให้ความสำคัญกับคนรัก หรือคนในครอบครัวนะคะ บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วอะ แต่เขาอาจจะแบบปล่อยปละละเลยนะคะ ตัวคุณลูกเต้าไม่สนใจใยดี เอาแต่ความสุขของตัวเองห่วงแต่เพื่อนนะคะ อะไรประมาณเนี้ย พลังงานไพ่วันนี้คือเป็นไพ่ของคนที่เขากำลังคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ เขากำลังคิดที่อยากจะวางมือกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำไม่ดีหรือนิสัยด้านมืดๆของเขาอะ เขากำลังจะ transform ตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ให้ได้ เพื่อที่จะคงรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้สวยงามดังเดิม เหมือนสมัยตอนที่คุณยังคงรักกันคงมั่นต่อกันนะคะ นะคะ นี่ก็คือเป็นพลังงานนะที่เปิดขึ้นมา มันเป็นไพ่ของคนที่ปล่อยวางวางมือเปลี่ยนแปลง พอกันทีความเสียใจที่เขาเคยหยิบยื่นให้คุณ ที่เขาหยิบยื่นแต่มีดดาบให้คุณเนี่ย ความเจ็บความช้ำความทุกข์ระทมตมตรอมนะคะ พอกันทีเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองละ ถ้าจะให้คุณเปลี่ยน คุณไม่ได้ผิดอะไรอะ แต่เขาว่าทำผิดกับคุณมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านับครั้งไม่ถ้วน เขาต้องเปลี่ยนที่ตัวเขา และเนี่ยแหละค่ะเลยเป็นที่มาของเรื่องราวในวันนี้ คือการที่คนคนนี้ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะวางมือ เลิกทำนิสัยอะไรที่ไม่ดีแล้วจะเป็นคนใหม่เป็นคนดี เป็นคนรักที่ดีเพื่อคุณ นี่คือเนื้อเรื่องในวันนี้เปิดมานะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่า แล้วเหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะค่ะ มันเป็นรูปแบบไหน ดีหรือไม่ดียังไงบ้าง มีอะไรที่คุณต้องรู้ไหม เขาจะทำมันได้ไหม หรือเขาจะทำยังไงต่อไป นานไหมนะคะ กว่าที่เขาจะทำให้ทุกอย่างมันเป็นจริงเป็นจังได้อย่างที่เขาตั้งใจ หกไม้เท้านะคะ คือไพ่ของการที่เขาจะพยายามเอาชนะใจตัวเองให้ได้ หรือเอาช- เอาชนะใจคุณ หรือเอาชนะกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้อง บางคนเขาอาจจะติดเพื่อน ติดฝูง ติดสังคม ติดอะไร เขาต้องเอาชนะตัวเองให้ได้อะ เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองอะค่ะ นะคะ อันดับแรกต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ก่อน แล้วถึงจะมาเอาชนะใจคุณได้อะไรประมาณเนี้ย Lover หนึ่งเหรียญนะคะ Judgment ค่ะ Hierophant คิดได้นะ ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ King ถือถ้วย Knight ถือไม้เท้า Knight ถือถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ สามถ้วย อนาคตนะคะ สถานการณ์ในอนาคต อาจจะยังมีอยู่บ้างนะคะ การดื่ม การเจอเพื่อน การสังสรรค์ การบางคนติดเพื่อนมากเลยอะ บางคนคือขาดเพื่อนไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริวารลูกน้องอะไรก็ตามแต่ เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องแบบอยู่ในสังคมค่อนข้างที่จะเป็นสังคมกว้าง สังคมใหญ่ ลูกน้องเยอะ บริวารเยอะนะคะ แล้วจะทำอะไรลงไปเขาก็อาจจะต้องแบบ ก็คืออาจจะยังทำใน ในเรื่องของหน้าที่ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ หรือสังคมการทำงานเขาก็อาจจะยังจะต้องมีอยู่บ้างในการที่จะไปพบปะผู้คนสังสรรค์ แต่จริงๆแล้วจากหน้าไพ่เขาจะพยายามก้าวข้ามผ่านชนะเอาชนะตัวเองอะในอุปสรรคก็คือการที่คนเราจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนิสัยตัวเองบางครั้งมันก็เป็นเรื่องยากนะ แต่คนคนนี้เหมือนเขาจะพยายามทำให้ได้นะคะ เพื่อที่จะคงมีความรักมีความรู้สึกดียังคงเหนียวแน่นแน่นแฟ้นกับคุณต่อไป Judgment เป็นไพ่ของการที่คนคนนี้จะปลดปล่อยแล้ว เห็นไหมคะ Judgment คือการที่เหมือนกับออกมาจากจากหลุมหรือจากอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ คือการปลดปล่อยอะไรก็ตามที่ไม่ดีออกไป และนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณ หรือแม้แต่กระทั่งไพ่ใบนี้คือการที่คุณกับเขาอาจจะมีการสร้างรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะซึ่งกันและกัน เขาอาจจะกลับมาให้ความสุขกับคุณ ทำให้คุณหน้าชื่นตาบานยิ้มแย้มแจ่มใสจากที่คุณอมทุกข์มาเนิ่นนานก็ได้นะ เขาจะพยายามที่จะกลับมาเชื่อมโยงกับคุณต่อ เขาจะพยายามจะกลับมาหาทางกลับมาเพื่อที่จะมอบความรักแสดงความรักความรู้สึกดีๆกับคุณต่อเนี่ยเป็นไพ่ของการพยายามหมดเลย เขาจะไม่หยุดค่ะ ต่อให้เขาจะเจอกับอุปสรรคขวางกั้นใดๆก็ตาม เห็นไหมคะ จะฝ่าลมมรสุมจะฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ จะผ่านน้ำผ่านทะเลผ่านหินผ่านดินผ่านทรายผ่านอะไรก็ตาม แต่คนคนนี้ก็จะก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นมาให้ได้ เพื่อที่จะทำให้คุณมีความสุข เพื่อที่จะ transform เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เขาเป็นคนใหม่นะคะ เป็นคนที่ดีสำหรับคุณ เป็นคนรักที่สามารถทำให้คุณไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้ ถามว่ามีอะไรที่ไพ่อยากจะเตือนคุณไหมนะคะ ในเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะคะ ไพ่อยากจะบอกให้คุณใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆในที่นี้หมายความว่าให้คุณดูเขาไป ไม่จำเป็นต้องปิดโอกาส ไม่จำเป็นที่ต้องแบบหักด้ามพร้าด้วยเข่า แต่คุณดูเขาด้วยความใจเย็น อันนี้ก๊อปวางไพ่กับหัวกับหางโทษที ดูเขาด้วยความใจเย็นแล้วดูซิว่าเขาจะทำได้อย่างที่เขาคิดไหม โดยที่คุณยังไม่ต้องไปคาดหวังอะไรหรอก คุณคาดหวังแค่เพียงว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอะมีความสุข ในวินาทีเนี้ย แต่ส่วนเขามันเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ เพราะบางคนต้องเข้าใจในแง่ที่ว่า มันเป็นนิสัยที่ติดตัวเขามาเนาะ การที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงใครมันเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ คุณก็ต้องให้เวลากับเขาในการที่เขาจะต้องพยายามทำยังไงไม่ให้ ไม่ให้เป็นคนเดิมๆที่ทำนิสัยไม่ดีกับคุณอย่างเงี้ย บางคนเขาอาจจะต้องขอเวลาใช้เวลานิดนึง แต่เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะพยายามเห็นไหม ที่ก๊อฟเปรียบเปยไป ไม่ว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขา ข้ามอุปสรรคอะไรก็ตาม เขาจะไม่สนใจอุปสรรคเหล่านั้น เขาจะลุยอย่างเดียว แล้วเขาจะทำให้ทุกอย่างนะคะ ในสิ่งที่เขาเคยทำแย่ๆ เหมือนกับเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้น หลุดพ้นจากสถานการณ์นั้น แล้วมาเจอกับสถานการณ์ใหม่ๆนะคะ เหมือนกับ เจอกับสิ่งใหม่ๆ อะไรประมาณเนี้ย ที่ดีกว่าเดิม สวยงามกว่าเดิม แต่เพียงแค่คุณจะต้อง นะคะ ก็คือการปล่อยวาง Hierophant คือการปล่อยวาง เพราะคุณถือได้ว่าคุณได้ให้บทเรียนอันล้ำค่ากับเขาไปแล้วเนาะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเขา ว่าเขาจะสามารถรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ดีมากน้อยแค่ไหน นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าแล้วในอนาคตระยะไกลล่ะ จะเกิดขึ้น ในสถานการณ์ไหนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะดีไม่ดีจะสมหวังไหม เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆหรือไม่ อ่ะ ลองลองมาดูกันนะคะ คิงถือดาบเนี่ย เหมือนเขาก็จะเด็ดขาดกับตัวเองนะ ที่ก๊อฟบอกไปอ่ะ เขาจะพยายามที่จะชัดเจนกับตัวเอง เด็ดขาดกับตัวเองนะคะ Emperor เนี่ย Emperor ก็คือเป็นคนที่แบบ หนักแน่นมั่นคง พูดอะไรต้องทำให้ได้จริงๆ ไม่พูดแบบเหยาะแหยะ ไม่มาพูดเล่นๆอะไรทั้งสิ้น หกถ้วย นะคะ ไพ่หกถ้วยคือการกลับมาแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีต หรือการกลับมาของคนเดิมๆนะคะ หรือการกลับมามอบถ้วยใบนี้ที่สวยงามให้กับคุณอีกครั้ง ก็คือมอบความรักนะคะ สิ่งดีๆให้กันและกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละ ไนท์ถือดาบเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นไพ่ของความชัดเจน เป็นไพ่ของความจริงจัง เป็นไพ่ของการลุย Temperance นะ สามดาบ ไพ่สิบถ้วย แปดเหรียญ หนึ่งไม้เท้านะคะ สองเหรียญค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Magician Magician คือเขาจะเนรมิตให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปอย่างใจที่เขาต้องการ นะคะ ไพ่ Magician เป็นไพ่ของคนที่ฉลาดเป็นกรด ฉลาดหลักแหลม นะคะ สามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีได้แน่นอนในท้ายที่สุด พลังงานไพ่คือเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น จากกรณีเนี้ยนะคะ ก็คิดว่าเรื่องราวของคุณน่ะไม่ได้แย่นะ สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่ามันอาจจะยังมีบ้างแหละที่ความ ความแบบขุ่นเคืองใจหรือความอะไรที่รู้สึกว่ามันยังมีนิดๆอะที่มันยัง ยังสะกิดใจอยู่หรือยังคงรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเขาเลยอะไรประมาณเนี้ยในความรู้สึกของคุณน่ะ แต่คนคนนี้เขาก็จะเด็ดขาดกับตัวเองนะ คือเขาจะให้เวลากับตัวเองเลยแหละว่า เขาควรที่ต้องทำให้มันสำเร็จ นะคะ ให้เปลี่ยนแปลงตัวเอง transform ตัวเองเนี่ย เขาจะต้องทำให้มันได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือเพื่อที่จะกลับมามีความสุขกับคุณที่ไม่ต้องกลับไปหวาดระแวงกันเหมือนเดิม ทำให้เจ็บปวดเสียใจกันเหมือนเดิม เขาจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง Temperance คือการเปลี่ยนแปลง นะคะ แล้วไพ่เนี้ยเห็นไหมคะ เป็น Infinity คือแล้วสองเหรียญกับไพ่ เอ่อ Temperance คือความสัมพันธ์คุณกับเขามันก็ยังคงเป็นรูปแบบ Infinity คือมันยังไม่มีวันที่มันจะสิ้นสุดได้ แล้วคนคนนี้ก็ไม่มีวันที่เขาจะสิ้นสุดกับคุณ ยังไงเขาก็จะเดินหน้าต่อกับคุณ ยังไงเขาก็จะทำ ทำตัวเองให้เป็นคนใหม่เพื่อความรัก นะคะ ที่มั่นคงต่อคุณ เขาก็จะสานสัมพันธ์กับคุณต่อไปค่ะ นะ ยังไงเขาก็ไม่ยอม ไม่ยอมที่จะ ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้หลุดลอยไป หลุดมือไปแน่นอน เพราะจริงๆแล้ว เขาค่อนข้างแคร์ความรู้สึกคุณมากเลยนะ หกถ้วยเนี่ยคือการแคร์ คือการอยากดูแล คือการอยากจะทนุถนอมคุณไว้ อยากเก็บรักษาคุณไว้ นะคะ แล้วหกถ้วยเนี่ยก็เป็นไพ่ของความทรงจำดีๆที่ผ่านมา มัน มันอบอวลไปด้วยความรัก มันอบอวลไปด้วยความสุขที่คุณกับเขาเคยมีให้กัน เห็นไหมคะ ไพ่สิบถ้วย คุณเคย คุณบางคนอาจจะเป็นครอบครัวที่เคยมีความสุขร่วมกันมากๆนะคะ มีครอบครัวที่น่ารัก มีลูกที่น่ารัก เป็นสามีภรรยาที่น่ารัก และบางคนคุณกับเขาก็เคยเป็นคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันจะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้ หรือบางคนคุณและเขา เคยมีความฝันที่สวยงาม อยากจะสร้างครอบครัว หรืออยากจะจัดงานแต่ง หรืออยากจะทำอะไร ที่แวดล้อมไปด้วยความสุข แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ล่ะค่ะ ที่คนคนนี้เขาคิดแล้วเขาตระหนักเสมอ เขาระลึกถึงอยู่เสมอว่า ยังไงก็ตามนะ เขาจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณให้ได้ เขาจะต้องทำตัวเองให้เป็นคนดีให้ได้ วางมือกับทุกๆอย่าง วางมือกับเรื่องราว ความนิสัยที่แย่ๆอะไรของเขา ความเจ้าชู้ ความอะไรต่ออะไรก็ตาม ทุกอย่างนะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ถึงแม้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเริ่มต้นใหม่กันไม่รู้กี่รอบแล้ว นับหนึ่งใหม่กันก็ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะ ก็ไม่เห็นเขาเปลี่ยนสักทีก็ไม่แน่ คนเราบางครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เขาไม่เปลี่ยน เขาอาจจะยังคิดไม่ได้ แต่ก็เชื่อว่าคนเรามันจะถึงจุดหนึ่งจุดอิ่มตัวที่เขารู้สึกว่าพอแล้ว เพียงพอกับทุกสิ่งทุกอย่าง เขารู้แล้วว่าอะไรคือของจริง อะไรคือของปลอมนะคะ อะไรคือรักที่แท้จริง อะไรที่เป็นรักปลอมๆ แล้วเขาก็เริ่มที่จะรู้ใจตัวเอง วันหนึ่งคนเรามันจะถึงจุดนั้นที่สามารถที่จะรู้ความต้องการของตัวเองอย่างแน่ชัดว่าท้ายที่สุดของชีวิตเขาต้องการอะไร ซึ่งคนคนนี้เขาต้องการแค่ความสุข การ การมีคุณอยู่ในชีวิต การเป็นครอบครัว การสร้างครอบครัวนะคะ ที่ยังคงเดินเคียงข้างกันไปอยู่ นี่ก็คือเป็นเรื่องราวของคุณ คือคุณของเขามัน คุณ เอ่อ โทษที คุณและเขาอ่ะ มันจะเป็นรูปแบบความรักความสัมพันธ์น่ะ บางคนนะคะ อาจจะแบบวนไปเวียนกลับนะคะ กันมาหลายรอบแล้วอะ แต่คุณก็สังเกตไหมว่าเขาก็ไปไหนจากคุณไม่ได้ ก็เพราะว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เขารักคุณ ถึงแม้ว่าจะหายไปกันเนิ่นนานยังไงก็เถอะ เป็นหลักเดือนหลักวันหลักปีหลักหลายปี แต่เขาก็ยังคงมีใจที่คิดถึงคุณยังคงรักคุณและยังคงคิดถึงเสมอว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเป็นคนดีได้ เขากลับมาเป็นคนดีของคุณได้ เขาจะกลับมา แต่ถ้าเขายังดีไม่พอ เขาก็อาจจะยังไม่ได้กลับ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะทุกอย่างมันมีโอกาสเป็นไปได้หมด อย่างเช่นพลังงานในวันนี้ก็ตามนะคะ อ่ะ มาดู Oracle กันต่อนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง A New Day นะคะ วันใหม่นะ วันที่สดใสสวยงามเห็นไหมคะ Celebrate your love เนี่ยเป็นไพ่ของความ ความยินดีนะคะ การเฉลิมฉลองอะไรประมาณเนี้ย You are healing Desire คือความรักครั้งเนี้ยนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะได้มาเริ่มต้นกันใหม่ หรือโอกาสที่จะได้มีวันใหม่ๆที่สวยงามกว่าเดิม มีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะได้มีความสุขร่วมกัน เฉลิมฉลองกัน ร่วมกันยินดีในความสำเร็จของความรักของสองเรา ในอนาคตคุณจะสามารถที่จะมาดีไซน์รูปแบบความรักของคุณได้ตามใจที่คุณต้องการ คุณและเขาจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาเยียวยาความรู้สึก healing จิตใจเยียวยาความสุขให้กันและกันนะคะ มาปลอบประโลมใจกันมาทะนุถนอมหัวใจซึ่งกันและกันในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ ให้คุณเตรียมรอรับกับวันใหม่ที่สวยงามที่จะเกิดขึ้นกับคุณและความรักของคุณในอนาคต และคนนี้จะมาสร้างวันใหม่นะคะ เวอร์ชั่นใหม่ของเขาเนี่ยรับรองได้ว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้หรือการเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาครั้งนี้จะทำให้คุณว้าวมากๆ จากที่เขาไม่เคยใส่ใจคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ใส่ใจคุณจนคุณรำคาญก็ได้ จากที่เขาไม่เคยนึกถึงจิตใจคุณหรือบางคนแม้แต่กระทั่งการหึงการหวง อาจจะไม่เคยหึงหวงคุณเลยกลับมาครั้งนี้หรือการแสดงออกครั้งนี้เขาอาจจะหึงหวงคุณถึงที่สุดก็ได้ เพราะเขากลับมาเห็นคุณค่าทุกอย่างในตัวคุณแล้วนะคะ บางคนเห็นคนอื่นดีกว่าคุณ ตอนนี้เขาจะกลับมาเห็นคุณดีกว่าคนอื่นแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็ไม่สายเกินไปหรอกที่คุณกับเขาจะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น ที่เป็นความรักที่สวยงามกว่าเดิมนะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ มาดูข้อความจากเขากัน เขาอยากบอกอะไร ฉันหลงไหลเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ในหัวใจของคุณมีฉันอยู่บ้างไหม คุณคือคนที่ดีที่สุดนะคะ คุณจะสู้ไปกับฉันไหม ให้เวลาฉันได้ไหม รอคอยได้พบกัน กลับมาได้หรือเปล่า จับมือไปด้วยกันนะ I love you always เขารักคุณเสมอ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ รอฉันได้ไหมมันนานนะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ ในตอนนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนเลย รับพลังงานดีๆกันกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ